สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้อยู่กับผมครับโจ้เปรมศักดิ์คุณพานิชนะครับแล้วก็วันนี้ครับเราจะมาดูรถคันนี้ครับข้างๆผมนี่ก็คือตัว Mitsubishi Pajero Sport นะครับเป็น Elite Edition นะครับเป็นรุ่นพิเศษที่เพิ่ม line up ของทาง Mitsubishi เข้ามานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าตัวนี้มีอะไรพิเศษบ้างและมีอะไรเพิ่มเติมจากรุ่นปกติบ้างเดี๋ยวเรามาชมกันครับ เดี๋ยวเรามาดูกันกับการตกแต่งภายนอกของตัว Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition นะครับว่ามีอะไรบ้างเริ่มจากจุดแรกครับ กระจังหน้านะครับฝากระโปรงด้านหน้า มีรูปของสัญลักษณ์รุ่น Pajero Sport ภายนอกสำหรับ Pajero Sport นะครับที่เป็นสีดำ Jet Black Mica นะครับก็มาพร้อมกับอุปกรณ์ตกแต่งสัญลักษณ์ชื่อรุ่น Pajero Sport บนฝากระโปรงด้านหน้า กระจังด้านหน้าสีดำชุดแต่งใต้กันชนหน้าและด้านหลังราวหลังคาสีดำ สปอยเลอร์หลัง ปลายท่อไอเสียสแตนเลสและล้ออัลลอยสีดำขนาด 18 นิ้ว ซึ่ง Pajero Sport นะครับ Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition เนี่ยนะครับก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ในเรื่องของการออกแบบด้วยสไตล์ Dynamic Shield ของทาง Mitsubishi Motor นะครับด้านหน้าจึงมีความโฉบเฉี่ยว เส้นสายเฉียบคมเป็นลักษณะคล้ายกับโล่ที่ผสมผสานกับการปกป้องเข้ากับสมรรถนะไว้กับการออกแบบที่ลงตัวทำให้ตัว Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition เนี่ย เปลี่ยนไปด้วยความแข็งแกร่งทันสมัย แล้วก็ให้สัมผัสถึงความหรูหราเหนือระดับอย่างชัดเจน เห็นเหงื่อซิกๆนะครับเวลาเที่ยงๆร้อนๆแบบนี้นะครับคันที่อยู่ข้างๆผมอย่างที่บอกไปแล้วนะครับก็คือตัว Pajero Sport Elite Edition นะครับจุดเด่นของเขาอีกอันหนึ่งครับที่เขาเพิ่มมาให้อันนี้ผมชอบมากเลยครับก็คือเบาะนะครับใช้หนังสะท้อนความร้อนนะครับ โคเล่โมดูเร่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าสะท้อนความร้อนแล้วเนี่ยปกติแล้วเนี่ยจอดกลางแดดนิ่งๆอย่างเงี้ยเนี่ยเปิดประตูรถไปปุ๊บเนี่ยหลายคนต้องสตาร์ทรถรออันนี้ไม่ต้องครับมาดูกันครับ ไม่ร้อนเลยนะครับ นี่เห็นนะครับ ไม่ร้อนผมแช่ได้เลยนะครับ ก็ขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะตัวเบาะรองนั่งนะ ทั้งตัวครับ สะท้อนความร้อนทำให้ขึ้นมานั่งได้แบบสบายๆ ไม่ต้องมีอาการแบบโอ้ยร้อนก้นร้อนก้นอย่างนี้ไม่มีครับ ก็เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ ครับแล้วตอนนี้เราอยู่ในรถ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ เราดูภายนอกไปแล้ว คราวนี้เรามาดูภายในกันดีกว่านะครับ ก่อนที่จะไปบอกในเรื่องของ feeling ในการขับขี่ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับตัว Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition นะครับ ก็มีการเพิ่มอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเข้ามาให้นะครับ อันที่เราไม่เห็นเลยก็คือตัว Airbag นะครับ ก็เพิ่มมาให้อยู่ตอนนี้มีทั้งหมดอยู่ 7 ใบนะครับพวงมาลัยแบบ Multi Function พร้อมด้วย Paddle Shift นะครับ ก็สามารถควบคุมได้ มีระบบ ช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับในช่วงความเร็วต่ำนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์จับอยู่ใต้หลังตัวกระจกมองหลังนะครับ แล้วก็กระจกมองหลังตัวนี้นะครับก็เป็นแบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็เพิ่มมาให้ มีตัวปัดน้ำฝนแบบออโต้นะครับ ไฟแบบออโต้มาให้นะครับ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกมาครบครัน เบาะนั่งนะครับ คู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ คู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ปรับได้ทั้งหมดสำหรับคนขับเนี่ย8ทิศทาง คนนั่งนี่น่าจะได้แค่เดินหน้าถอยหลังแล้วก็ยกขึ้นยกลงนิดหน่อยนะครับ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกเพิ่มเข้ามาให้นะครับ อีกอันหนึ่งคือตรงนี้ครับ ตัวระบบปรับอากาศนะครับเป็นแบบแยกฝั่งซ้ายขวาสำหรับคนนั่งข้างหน้านะ คนขี้ร้อนขี้หนาวไปด้วยกันได้นะครับ อันนี้ไม่มีปัญหา หน้าจอครับเป็นแบบทัชสกรีนมาพร้อมด้วย Map ก็คือระบบ Navigator นะครับ ระบบนำทางนั่นเองนะครับ ก็ใช้งานง่ายนะครับ กดสามารถเลือกเมนูอะไรต่างๆ เข้าไปว่าเราอยากจะไปที่ไหนนะครับ ตัวนี้ก็จะ search หาให้เราได้นะครับ เราก็ไปตามทางได้เช่นเดียวกันนะครับ ระบบตรงนี้นะครับ Super Select 2 นะครับ ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของทาง Mitsubishi นะครับ อันนี้ก็มีโหมดมาให้ แล้วก็ที่พิเศษกว่ารุ่นอื่นๆนะครับ ก็คือมีโหมดตัวนี้ครับ 4LLC อันนี้ก็เพิ่มเข้ามาให้อีกอันหนึ่งนะคือละเอียดไปมากขึ้นอีกหนึ่ง step นะครับ ปกติก็จะมีแค่ 2H 4H นะครับ แล้วก็ 4L นะครับ ก็จะมีเพิ่มมา นี่ก็เป็น 4 HLC อะไรก็จะมีระบบของเขา การใช้งาน Shift on the Fly ได้ครับ เสร็จปุ๊บหมุนเลยนะครับ ก็จะขึ้นมาหน้าจออยู่ตรง display นะครับ ว่าตอนนี้ขับเคลื่อนด้วยระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบไหน นะครับ หน้าปัดนะครับก็สามารถจะเป็น on board ให้เราดูได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระยะทางที่สามารถวิ่งได้นะครับ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็มี trip A trip B อะไรต่างๆ ตรงนี้ก็อยู่หน้าจอ แล้วก็จะมีเป็นรูปใบไม้นะครับ เพื่อจะโชว์ในเรื่องของการขับขี่ว่าเราขับได้ประหยัดน้ำมันขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์ภายในห้องโดยสาร นอกจากนี้ครับสำหรับ รถประเภทนี้ครับเหมาะกับครอบครัว คนที่มีลูกเล็กเด็กแดงนะครับ แถว 2 ครับ ไปนั่งได้มีแอร์ราวให้นะครับ แล้วก็มีนี่เลยครับ จออยู่บนเพดาน อันนี้ก็จะแยกกันระหว่างข้างหน้ากับข้างหลังนะครับ อันนี้ก็สามารถเปิดการ์ตูนหรือว่าซีรีส์นะสำหรับคนที่ติดภาพยนตร์นะครับ ก็สามารถที่จะดูได้ โดยไม่เบื่อระหว่างทาง แล้วก็ที่สำคัญครับสำหรับใครที่เป็นคนขี้รำคาญ คนขับอยากมีสมาธิไม่อยากฟังเสียงครับ ที่นี่ครับ มีหูฟังแบบบลูทูธนะครับ แยกฝั่งให้มี 2 ตัวด้วยนะ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะครับ ช่วงที่เราจอดรถกันแล้ว เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์ภายในห้องโดยสาร ซึ่งเรียกได้ว่าครบครันทีเดียวครับ ครับสำหรับตัว Mitsubishi Pajero Sport ตัวนี้นะครับ ใช้เครื่องยนต์เป็นดีเซล m i w e c นะครับเทอร์โบ 2.4 ลิตร 181 แรงม้านะครับ มีแรงบิดอยู่ถึง 430 นิวตันเมตรนะครับ ผสมผสานกับเกียร์อัตโนมัติแบบ 8 สปีดนะครับ ก็ให้การส่งกำลังอย่างต่อเนื่องแล้วก็นุ่มนวลนะครับสำหรับตัวนี้นะเกียร์ทำงานได้ดีทีเดียวนะครับ เครื่องยนต์ครับอัตราเร่งนะครับ ก็ถือว่าตอบสนองนะครับมาเต็มตามความต้องการนะครับ แล้วก็รถตัวนี้นะครับมีระบบในการช่วยขับเยอะเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบ Blind Spot นะครับที่มาให้นะครับ เวลาเปลี่ยนเลนนะครับเราก็จะมีสัญญาณไฟเตือนอยู่ที่กระจกมองข้างนะครับ มีตัว traction control นะครับ ป้องกันการลื่นไถลนั่นเองนะครับ ในการออกตัวนะครับ ไม่มีการออกล้อฟรีนะ อันนี้ก็ช่วยในเรื่องของการขับขี่เช่นเดียวกันนะครับ ช่วงล่างนะครับซับแรงได้ค่อนข้างดีนะ คุณเวลาขับเนี่ยลองสังเกตระหว่างช่องท้องกับที่น่องนะฮะ การซับแรงดีหรือไม่ดีเนี่ยดูว่าน่องมันสั่นกับช่องท้องมันเขย่าหรือเปล่า ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าซับแรงได้ดีทีเดียวนะครับ เบรกนะครับไว้ใจได้นะครับ ไม่ต้องออกแรงเยอะตามสไตล์ของตัวรถญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับ feeling เบรกดีระยะปลอดภัยนะครับ ออกแรงไม่เยอะนะครับ อัตราเร่งนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ กดเป็นมาเหยียบเป็นมาสั่งได้นะครับ ไม่มีอืดไม่มีรอไม่มีต้องมารุ้นในจังหวะที่จะแซงว่าจะพ้นไม่พ้นนะครับ ก็ถือว่าเครื่องยนต์ทำได้ตอบสนองได้ดีทีเดียวนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วระยะเบรกก็โอเคนะ ช่วงล่างนะครับ แม้ว่าจะเป็นล้อ 18 แต่ การเซ็ตช่วงล่างของตัว Mitsubishi ตัว Pajero Sport ตัวนี้นะทำได้มาดีทีเดียวนะครับ firm นะครับแล้วออกมาในแนวที่จะนุ่มนวลนะครับแล้วก็มีช่วงที่เราได้ไปลองขับกันแบบกึ่งๆออฟโรดนะทางฝุ่นนิดนึงนะครับก็ลองใช้โหมดขับเคลื่อน4ล้อดูก็ใช้ง่ายๆนะครับ Shift on the fly นะครับก็หมุนกันตรงที่คันเกียร์เลยนะแถวๆคันเกียร์ก็จะมีปุ่มหมุนนะครับสามารถใช้ได้เลยไม่ลำบากนะแล้วก็ในเรื่องของระบบเครื่องเสียงอะไรต่างๆในรถนะครับใช้งานง่ายนะยื่นมือไปปุ๊บก็ทัชสกรีนได้แบบสบายๆเบาะนั่งนะครับ นั่งสบายนะครับไม่เมื่อยล้ารองรับตัวเบาะรองหลังเนี่ยรองแบบเต็มๆนะแล้วก็สูงมาจนสูงถึงไหล่ผมเลยนะสูงกว่าไหล่ผมด้วยตรงนี้ก็ลดอาการเมื่อยล้าในการขับขี่ได้ผมสูง 170 นะเพราะว่าบางคันบางรุ่นเนี่ยเบาะมันจะเตี้ยแล้วเวลาพิงไปแล้วเนี่ยไหล่มันจะเลยนะแล้วมันจะเมื่อยล้าในการขับขี่ทางยาวๆนะครับแล้วก็ระบบปรับอากาศนะครับมีระบบ ปล่อยประจุมาก็เรียกระบบ Nano E นะครับอันนี้ ก็ใช้ได้นะเวลาขับไปแล้วเนี่ยผิวมันจะไม่แห้งนะครับมีการปล่อยประจุรบออกมาก็ช่วยทำให้ผิวมันชุ่มชื้นด้วยนะครับมี blind spot ก็สามารถที่จะกดปิดได้ถ้าเกิดรำคาญแต่ผมว่าเปิดไว้แหละครับจังหวะที่เราเปลี่ยนเลนอะไรต่างๆเวลาเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บเนี่ยก็จะมีเสียงเตือนนะถ้ามีรถอยู่ข้างๆในมุมอับสายตา blind spot ช่วยได้เยอะทีเดียว นะก็สรุปแล้วนะครับคันนี้นะครับ
คันนี้นะครับ
ขับดี
ขับดี
นะขับดีช่วงล่างโอเคเลยนะใครที่ชอบแบบ
นะขับดี ช่วงล่างโอเคเลย
firm ด้วยมีความนุ่มนวลด้วยไม่ถึงกับกระด้างแล้วก็ไม่ถึงกับย้วยไม่ยวบยาบนะ ช่วงล่างของ Mitsubishi Pajero Sport เนี่ยตอบโจทย์คุณได้นะครับแล้วก็สามารถนั่งได้3แถว7ที่นั่งนะแต่แถว3เนี่ย ผู้ใหญ่ตัวใหญ่ๆอาจจะอึดอัดนิดหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเด็กเล็กๆนะครับ ไม่เกินสัก10ขวบเนี่ยผมว่ามีความสุขนะมีที่อยู่เป็นของตัวเองเป็นพูดง่ายๆว่าเป็น private zone ของทางลูกๆหลานๆเลยนะครับ อ่ะก็เป็นรถอีกคันหนึ่งนะ ที่น่าสนใจใครสนใจก็อย่าลืมนะครับแวะไปชมได้ที่โชว์รูมมิตซูบิชิทั่วประเทศนะครับก็วันนี้นะครับก็คงจะเป็น หมดนะครับสำหรับการทดสอบการทดลองขับกับผมนะครับโจ้เปรมศักดิ์ พิมพ์นิตกับตัว Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition นะครับก็ฝากเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยแล้วกันวันนี้ขอบคุณครับ